สวัสดีครับคุณผู้ชม สดๆ บทไม่มีวันนี้นิวหนวดขอต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ได้ไปบุกกองถ่ายละครเจ้าสาวจำเลย เจอนักแสดงสายฮาเมาส์กันไม่หยุด เมื่อวานยังชมกันไม่เต็มอิ่ม วันนี้ไปชมกันต่อเลยครับ
แต่ว่ากองเนี้ยก็จะมีพี่เจี๊ยบมีพี่นุ่นด้วยไปเฮฮายังไงบ้าง
อ๋อมีเพื่อนสาวนี่ไงคะสาวที่ค่ะใช่ก็คือวัยที่แบบเรารู้กันนะไม่ต้อง
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
อย่าไปฟังเขามากนะ
คุยอะไรกันมาก
เอ้าทำไมล่ะครับพี่เจี๊ยบครับ
เขาจะพูดอะไรเนี่ยต้องหาไปเรื่อยเปื่อย
ไปเรื่อยเหรอ ต้องหารด้วย
ต้องหาเยอะๆอย่าไปฟังอะไรมาก
อ๋อ
พี่เจี๊ยบค่ะปกติเราคุยกันเรื่องธรรมะนะคะ
ธรรมะเราคุยกันข้างหลังค่ะข้างหน้าเราต้องสู้กันใช่ไหมพี่นุ่น
โอ้โห
จะบอกว่าเราต้องสู้จะบอกว่ากองเนี่ยนะคุยตั้งแต่เรื่องหัวยันถึงข้างล่างเลย
ธรรมะเราคุยกันจริง
อ๋อเหรอ
ค่ะ แป๊บอยู่ธรรมะอยู่ดีๆแป๊บหนึ่งลงใต้สะดือแล้ว
ลงล่างตลอดเลยเหรอ
ก็อยู่ที่คน
ไม่แล้วตอนนี้ยืนอยู่เนี่ยนะธรรมะกลับมาทำนี่คือแบ่งกันแบบชัดเจนเลยนะฮะ
ไม่ฉันมีสองเวอร์ชันเวลาธรรมะฉันคุยกับพวกนี้แต่เวลาอย่างพวกไอ้ชิงเนี่ยฉันก็ต้องคุยเรื่องใต้สะดือ
อ๋อ เอาเหรอ
มันจะเก็บแบบมัน
ๆจริงๆแล้วสิ่งที่
ไอ้ชิงอ่ะ
พี่เขาไม่รู้ก็คือว่าอย่างพวกเราอะคุยใต้สะดือได้
อ้าว
บางทีก็ได้บ้างบางทีก็ได้บ้าง
ก็อยากคุย คุยกับเพื่อนบ้าง
อย่างชิงอ่ะต้องคุยเป็นพิเศษเพราะว่าน้องเนี่ยของขาดมานานของขาดมานานนะคะแล้วก็น่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตลอดเวลาที่แม่
ให้เขาตีกัน
ไม่ไหวแล้วได้ครับ
แต่
ขอบคุณครับ
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วนะบทเขาพูดเยอะแล้ว แต่ตัวจริงพูดเยอะมาก
พูดเยอะกว่าด้วย แล้วก็ร้ายกาจมาในละครด้วย
ไม่จริง
เมาพระเอกหน่อยบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มเป็นไง
พระเอกเขาสูงใหญ่เขาดูดีอะดูแบบหุ่นเขาไซส์ฝรั่งหุ่นเขาเดินมาเนี่ยโหแม่งแบบเท่เลย
หลายอย่าง โอ้โหอันนี้คือเขาไม่อยู่กับเรานะ
แล้วการแสดงเขาลึกๆนิ่งๆแม่เป็นคนชอบผู้ชายนิ่งๆผู้ชายนิ่งๆนี่มันดูน่าค้นหาใช่ไหมอย่างอีแมนพูดเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบแล้วพี่บิ๊กเอ็มเนี่ยคือสเปคสาวๆเลย ใช่รวมถึงสาวสองเลยนะจะบอก
ชอบอะไรเอาตายแล้วใหญ่คนเดียววุ่นวายนะเนี่ย
เขานิ่งมากพี่เอ็มก็จะนิ่งๆอยู่ในกองเขาก็จะนิ่งๆดูน่าค้นหาตลอดเวลา
ใช่เขาไม่พูดเยอะเหมือนแม่หรอก
ใช่ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ไม่เหมือนหรอกมึงก็พูดเยอะจริงมึงอะเรื่องหน้าเล่นเป็นลูกคนนั้นมึงอะ
อันนี้คือรักกันเนาะ
อยากเล่น รักกัน
รักกันรักกันรักกัน
รักกันรักกัน
เอาจริงๆอยากเล่นเป็นลูกแม่
ก็ตอนดึกๆตี 2ตี 3ก็โทรมาหาแม่
อ้าวโทรมาทำไม
ไม่รู้มัน
มาไลฟ์สดอยู่
แม่เอาไลฟ์สดอยู่
นี่แฟนคลับ TikTok ไม่ต้องเยอะมากนะจริงๆแล้วเนี่ย
แต่จะบอกว่าฮาน่าสวยมากฮาน่านี่สวยนิ่งไม่เหมือนจริงหรอกไอ้นี่พูดตลอดเวลาชิงพูดตลอดเวลา
จริงนะ
ฮาน่านี่นะเขามีเสน่ห์มากถ้าแม่เป็นผู้ชายนะแม่จะจีบฮาน่าฮาน่าเกิด
ปัง
ไม่เกิดมาหน้าเลย
โอเค
ฟังแน่ๆเรื่องนี้รับรองนะคะทั้งพระเอกนางเอกฝากไว้เลยแล้วก็เป็นละครที่มีครบรสมากสนุกสนุกและทุกตัวละครเรียกว่าจัดเต็มมาครบแบบครบเครื่ององค์ลงทุกคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและ
โอเค มาแน่น ขอบคุณพี่ตั้มจริงๆนะครับโอเคเอามาต่อได้ครับผม ไปแล้ว เจอน้องสาวที่พลัดพรากจากกันมา10 ปีพลอย รัญดภา สวัสดีครับนี่จะบอกว่านางนอนแบบนี้นะปก ปิดความเซ็กซี่ความสวยความเสียอยู่เพราะว่าชุดนางปังมากแบบใหม่แบบสับ เป็นชุดงานแต่งเนาะ
งานแต่งไม่ใช่งานเราไม่ได้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะ เรามาแย่งซีนฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างมัน
แล้วสรุปใครตาย
เรา
<laughs> เรียบ
เรียบ
นี่เพราะว่าถ้าดูในละครนะงานแต่งนะฉากงานแต่งนางจะดูริษยาตลอดเวลาในงาน
แล้วก็แบบพูดว่าไหนเจ้าสาวสวยเลย
แล้วใครสวย
เราสิ
พี่ต้อมไม่สวยเหรอ
แม่เหรอเราไม่ชอบแม่เหมือนกัน
เอาไม่ชอบเหรอเอ้าแต่เขาเป็นแม่แฟนเรานะแม่สามีเรา
ไม่ชอบ
แล้วชอบใครมั้งเนี่ยในเรื่องอะ
พระเอกคนเดียว
โอ้ย
จริงไม่ชอบทุกคนชอบแต่พระเอกคนเดียว
แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้คือสนุกสนาน
ค่ะ สนุกมากค่ะเรื่องนี้ให้ทายว่าพลอยเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นอะไรเหรอดูจากชุดแล้ว น่าจะขายแกงนะ
ขายแกงอ๋อ
ไม่เธอเป็นดาราดัง
ดาราสาว
ดาราสาว
เครียดนะบทเนี้ย
ทำไมถึงเครียดอ่ะ
เครียดดิเพราะว่าคนที่มันเป็นดาราในซ้อนในละครอีกทีมันต้องสวยมากอะพี่
มันต้องสวย แล้วดู
เครียดเหรอ
ยังไง
เป็นดาราสาวเครียดเหรอมาแลกบทกับแม่มา
เอาไหมล่ะ
ที่เป็นอยู่นี่คือแม่เครียดกว่า
แม่ครับเห็นพลอยเจิดจรัสเป็นดาวเป็นดาราในละครเป็นยังไงบ้างกับบทบาทนี้ของพลอย
ไม่ชอบ
เฮ้ย
อิจฉา เห็นเขาผิวพรรณดีดี
ก็คือดูเสียจริง
ดูเสียจริง
น่ากิน
เห็นแล้วหิว
ลูกชายเขาหล่อด้วยนะ
ลูกชายอายุ19
ใช่
เอาไหมลูก
แต่ว่า
มีตังพอส่งการศึกษาไหม
เอาไม่ได้อันนี้เรามาในนามมิจฉาชีพแล้วแหละเนี่ย หาค่าเทอมให้ลูกแล้วแหละเธอไป search สิลูกชายแม่หล่อมาก
แต่ลูกสาวสวยมากเป็นดาว TikTok
ที่ว่ามีคนตาม4 ล้านคนน่ะเหรอ
อุ้ย
ลำ
ขิงเก่งด้วย
บัฟด้วยอ่ะ
คุยเก่งนะเราเนี่ย
คุยไปเรื่อยแม่เพราะว่า
เขาเป็นพิธีกรเหรอ
ก็คุยไปเรื่อย นี่ ฝากพาลูกชายมาช่อง7หน่อยสิ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอาแม่ search IG ลูกชาย
ชื่อไม้
ชื่อไม้
ไหนอะ
ช้า
ไหนแม่เอามาดูหน่อย
พลอยโสดนะแม่พลอยโสดนะลูกชายโสดเปล่า
ช้านี่ IG เปิดไงเนี่ย
อ่ะ โทษนะฮะอัลไซเมอร์ของจริงแล้วอันเนี้ย
เดี๋ยวนะ รอแม่สักครึ่งชั่วโมง
โอ้ อุตส่าห์จะขายน้องสาวให้กับว่าที่แม่ยายซะหน่อย
ดูดวงมาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเด็ก
หรอ
เข้ามา
หรอกอีไม้อะ
ไม่ต้องไป
ลงรูปอะไรหรอก
อ้าว
แม่ เพราะแม่โฆษณาลูกตลอดเด้
นี่ เอาซีซูมด้วยซูมด้วย
ภาพไม่ได้แต่งเลยนะ ลูกไม่แต่งแม่แต่ง
แม่แต่ง อ๋อถึงว่าทำไมแม่หน้าตาแปลกๆอยากมีลูกสะใภ้แบบไหนแม่
ผิวดี
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกเรา
อุ้ย แรงอยู่นะแม่กลัวอะไร
กลัวเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยน่ากลัว
เอางี้ถ้ามี choice พลอย รัญดภาฮาน่า ลีวิสชิงชิง คริษฐาและแม่ต้อม ณหทัย เลือกเป็นลูกสะใภ้ อยากเลือกใคร
จะไม่ให้ลำบากใจเอาต้อมออกก่อน
ทำไมอ่ะทำไมเอาแม่ต้อมออกจาก choice อ่ะ
ไม่รู้จะเลือกหรือไม่เลือกมันก็แย่ทั้งนั้น เอฟเฟกต์แน่ๆอะไรอย่างงี้
อาจจะได้เพื่อนแม่อีกคนนึงเหรอ
ใช่แม่มีเพื่อนเยอะแล้วอ่ะ
ตัดพี่ต้อมออกเหลือ3คนฮาน่าชิงชิงแล้วก็พลอย รัญดภา ใครแบบมีเขาความจะเป็นลูกสะใภ้เราว่าที่ลูกสะใภ้
สามารถเต้น TikTok กับลูกสาวแม่ได้
นี่
อันนี้จุดขายเลยเนาะ
จุดขายเลย
น่าสน
ใช่
ยุคนี้เอาเต้น TikTok ไว้ก่อน
หรือว่าสนุกสนานกองถ่ายนี้
ใช่ค่ะ
แม่อยากบอกอะไรกับลูกๆหลานๆน้องๆไหมที่มาร่วมงานกันในละครเรื่องนี้ครับแม่
ในกองถ่ายเนี่ยมันมีส่วนผสมของนักแสดงหลายวัย
ครับ
หนูก็เลือกดูว่าหนูจะเรียนแบบใครวัยผู้ใหญ่ หนูก็เห็นคืออย่างน้อยเนี่ยเรามาให้เห็นทั้งเยี่ยงและอย่างอย่างนั่งฝั่งนี้
อ๋อโอเค
เอาเยี่ยงไปไหนละ
ไปแล้ว
แต่เขาน่ารักมากนะพี่ต้อมเนี่ยเห็นอย่างนี้นั่งสมาธิ
ครับ
เป็นชั่วโมง
โอ้โห
สวดมนต์เขาบอกว่าวันพระเขาจะใส่สีขาว
เพราะฉะนั้นฝากรอดูเลยจะให้สำหรับเจ้าสาวจำเลยทางช่อง7 HD วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมอย่าลืมนะฮะ กลับมาเจอกันใหม่แล้วกันกับสดๆบทไม่มีนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ